กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปลื้มใจ ลูกชายรับปริญญา หนิง ปณิตา กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ ปลื้มใจ ลูกชายคว้าใบปริญญาสำเร็จ ขอแสดงความยินดีกับบัณฑิตป้ายแดงอีกคนสำหรับพระเอกหนุ่มเข้มหัสวีร์ ภัคพงษ์ไพศาล ที่ได้เข้ารับปริญญา มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต ในวันที่ 21 มกราคม 2566 สำเร็จการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต โดยในวันนี้มีครอบครัวและแฟนคลับร่วมแสดงความยินดีมากมาย ล่าสุดทางผู้จัดละครคนสวยอย่างหนิง ปณิตา ที่ได้เข้าร่วมแสดงความยินดีให้กับลูกชายคนนี้อีกด้วย โดยทางแม่หนิงนั้นได้โพสต์คลิปวิดีโอลงบนอินสตาแกรม @หนิงปณิตา ดูใบปริญญาของหนุ่มเข้มที่บอกได้เลยว่ากลั้นน้ำตาไม่อยู่เลยทีเดียว พร้อมระบุแคปชั่นเผยความรู้สึกว่า Exclusive at หัสวีร์ภูมิใจที่สุดนะลูกนะ ดีใจกับครอบครัวภัคพงษ์ไพศาลไม่รู้จะพูดยังไง แต่เชื่อว่าหนูรู้นะหมาน้อยก้าวต่อไปเรื่อยๆให้สำเร็จอย่างที่ตั้งใจนะคะ จะรอดูและเป็นกำลังใจให้อยู่ข้างๆตลอดไป เข้มแฮปปี้วันนี้รับปริญญาท่ามกลางแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีหนุ่มเข้มกันจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากเว็บไซต์ siamnews.com ขอบคุณค่ะ